ให้ภาพมันเล่าผิวกระชับสวยฉ่ำไม่ตายกล้องแบบนี้ทำยังไงถึงได้หน้านี้ไปดูกัน สวัสดีค่ะไอค่ะตอนนี้อายุ 37 ปีนะคะตอนแรกที่จะมาทำนะคะก็คือปัญหากล้ามเนื้อตาตกคือรู้สึกว่าอายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วกล้ามเนื้อกับโครงหน้าข้างหนึ่งมันเริ่มหย่อนคล้อยที่เห็นชัดเลยก็คือการลืมตาไม่ขึ้นอยู่ข้างหนึ่งแล้วรู้สึกว่าปากอ่ะมันไม่เท่ากันเหมือนแบบข้างหนึ่งมันยกข้างหนึ่งมันตกผลกระทบก็คือเริ่มเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้คนมองเข้ามาในเรื่องการแต่งหน้าเนี่ยถ้าเราไม่ perfect มันอาจจะดูแบบไม่น่าดึงดูดหรือเปล่าตั้งแต่พออายุ 30 มาค่ะก็มีการรู้สึกว่าทำงานเยอะนอนน้อยผลกระทบขึ้นมาเรื่อยๆวิธีการแก้ปัญหาของไอในการรักษาเกี่ยวกับโครงหน้ากล้ามเนื้อตาอะไรเงี้ยค่ะก็มีโบท็อกซ์มีฟิลเลอร์แล้วก็หัตถการแบบพวกเครื่องเลเซอร์ต่างๆ maintain มาแล้วก็อยู่ได้สักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าทำไมอันนี้มันไม่ยั่งยืนไม่ยาวนานเราก็เลยแบบมันต้องมีอะไรที่มันรักษาตรงเนี้ยได้มากกว่านี้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มศึกษาหาความรู้เพิ่ม คือเราเป็นช่างแต่งหน้าแล้วลูกค้าเราแต่ละคนอ่ะก็จะมีแบบไปทำที่เกาหลีทำที่ไทยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงของทุกคนอ่ะมันสวยขึ้นมากๆแต่แค่ว่ามันยังไม่ตอบโจทย์เราเพราะว่าผลงานที่เกาหลีมันแบบสะพรึงอ่ะเรารู้สึกว่ารออีกหน่อยจนมาเจอลูกค้าอีกคนหนึ่งที่ทำกับหมอบีมเนี่ยเลยวิผลงานมันเหมือนกับที่เกาหลีมากน้องคนที่ทำกับคุณหมอบีมนะคะเป็นปัญหาโครงสร้างหนักกว่าไอมากคือหน้าไม่เท่ากันอย่างเห็นได้ชัดแล้วพอแก้ปัญหากับหมอบีมแล้วมาเจอกันอีกรอบนึงอ่ะคือแต่งหน้าง่ายมากแล้วสวยขึ้นเยอะเลยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูธรรมชาติจนแบบต้องมาหาแล้วอ่ะเป็นแรงจูงใจมากๆ อย่างแรกเลยผลงานประจักษ์คือเทคนิคของคุณหมอนะคะเป็นเทคนิคที่เทียบเท่าระดับอินเตอร์ระดับงานเกาหลีแผลเล็กเก็บรายละเอียดดีแล้วก็โครงสร้างอ่ะยังเป็นเราประเด็นคือโครงสร้างเป็นเราเนี่ยแหละแต่ใน way ที่ดีขึ้นและธรรมชาติขึ้นและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เลือกทำกับคุณหมอบีมเพราะว่าคุณหมอเป็นแพทย์ศัลยกรรมใบหน้าเฉพาะทางทำให้คุณหมอเนี่ยเข้าใจโครงสร้างผิวและใบหน้าของเราอ่ะทุกๆอย่างเลยอ่ะ ตอนเจอกับคุณหมอครั้งแรกอะตอนแรกคิดว่าคุณหมอจะดุไหมนะ เพราะว่าเหมือนแบบเป็น feel คุณหมอดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าคุณหมอจะดุไหมคำแรกก็พี่ไอสวัสดีค่ะ งงมากทำไมใจดีน่ารักขนาดนี้ แล้วคุยเป็นกันเองคือทุกอย่างแบบดีมาก ตอนแรกที่เข้ามารักษาที่นี่นะคะไอก็เลือกที่จะทำส่องกล้องยกคิ้วอย่างเดียว แต่เป็นปัจจัยที่แบบหน้ามันมีปัญหาเยอะกว่าก็คือร่องแก้ม หมอเลยบอกให้ทำ facelift ไปด้วยเลยแล้วกัน ตอนที่หมอพูดอะเราก็แอบคิดว่าแบบจะขนาดนั้นเลยเหรอ หมอก็เลยยกตัวอย่างในการดึงหน้าให้เราดูว่าอ่ะอันนี้คือแค่ส่องกล้องยกคิ้วเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าส่องกล้องยกคิ้วแล้ว facelift ไปด้วยเลยนะ ดึงหน้าไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งขนาดดึงมือยังต่างกันเลย เราก็เลยแบบโอเคงั้นเลือกทำสองอย่างดีกว่า น้ำหนักมือที่หมอจับทุกอย่างที่บอก เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือหมอมองผู้หญิงณบุคคลนั้นให้สวยใน way เขาไม่ใช่แบบยัดเยียดว่าความสวยมันคือ standard ไม่ใช่ คือสวยใครสวยมันอะซึ่งอันนี้แหละดีมาก การเตรียมตัวที่ดีนะคะ อย่างแรกเลย ห้ามดื่มแอลกอฮอล์เลยอย่างน้อยจริงๆอะ1 เดือนอะจะทำให้ร่างกายมัน recharge ได้ดีที่สุด งดวิตามินทุกประเภททุกประเภทเลยนะคะ คอลลาเจนก็ควรต้องงด ในการที่เราเสริมสร้างวิตามินเข้าไปแล้วเนี่ย มันอาจจะมีผลกระทบในการผ่าตัดเลือดหยุดช้าได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็นอนให้เป็นเวลาก่อนผ่าตัดสัก1อาทิตย์ ควรจะแบบไม่นอนดึกจนเกินไป เพราะว่าออกซิเจนในเลือดก็มีผลเหมือนกันค่ะ แล้วก็ต้องตรวจร่างกายด้วยนะคะ ทางคลินิกนะคะก็จะมีการดิวให้เข้ามาตรวจกับโรงพยาบาลโดยตรง กับแพทย์อายุรกรรมนะคะ ซึ่งก็จะมีคำแนะนำจากแพทย์ด้วยว่าสิ่งที่ร่างกายเราเป็นอยู่ตอนนี้มันดีแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่พร้อมต้องเตรียมตัวปรับปรุงในการดูแลร่างกายในการก่อนผ่าตัดยังไงบ้าง ประสบการณ์วันที่เข้ามาทำนะคะ พนักงานทุกคนทีมงานทุกคนของคุณหมอดูแลดีมากแบบประดุจดั่งเจ้าหญิง คือแบบไม่ทำให้เป็นกังวลอะไรใดๆ เพราะว่าเข้ามาถึงเราก็จะบอกว่าเมื่อคืนแอบเครียดนะน้องๆทุกคนก็จะบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอเจอหน้าหมอเข้ามาเซฮายโอ๊ยอารมณ์ดี ทีมงานอารมณ์ดีทุกคนทำให้ผ่อนคลาย พอจะเข้าห้องเท่านั้นแหละ โอ้โหลืมไปแล้วหลับ ถ้าพูดถึงความเจ็บอะมันไม่ได้เจ็บแต่เป็นระบม รู้สึกว่ามันตึงมันระบมเฉยๆ แต่พอหมดยาชาแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เจ็บนะ มันจะเป็นแบบตึงๆมากกว่า มันจะแบบงงๆอะอะไรประมาณอย่างเงี้ย วันผ่าตัดอะที่ไม่คิดมากอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเราผ่าตัดที่โรงพยาบาล ทุกอย่างก็คือคุณภาพและมาตรฐานแบบโรงพยาบาล ซึ่งถ้ามันระดับนี้แล้วอะมันก็หมดความกังวลไปได้เลย 7 วันแรกนะคะ คุณหมอก็ของดเลยนะคะ พวกของแสลงพวกของทะเลโซเดียมของหมักดองเนี่ยห้ามเลย เพราะว่าพวกโซเดียมอ่ะจะมีผลกับเกี่ยวกับเรื่องน้ำอิ่มตัวของผิวในการรักษาแผลการเดรนเลือดอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีผลกระทบได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าอยากจะแผลสวย ภายใน 7 วันน่ะเราก็มารักษาล้างแผลที่นี่ จริงๆอ่ะคุณหมอก็ไม่ได้บังคับว่าต้องแบบมาดูแผลทุกวันจะล้างเองที่บ้านก็ได้ แต่เป็นคนวิตกจริตไง <laughs> ก็เลยแบบมาที่นี่ดีกว่ากับน้องผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ฉายแสงลดบวมให้ตัวแผลเราอะค่ะ มีเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ความบวมที่มันมีอะมันก็จะยุบบวมเร็วขึ้นมากกว่าเดิม ผสมกับการดื่มน้ำใบบัวบกของเราด้วย ก็เป็นการลดบวมได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม พอรักษาไป 7 วันใช่ไหมคะ เป็นการดูแลตามที่คุณหมอแนะนำว่ายังต้องรัดผ้ายังต้องรัดทุกอย่างเหมือนเดิมนะ หมอขอ 1 เดือนอะไรเงี้ย ซึ่งก็รัดทุกวันทุกอย่างถึงแม้ขยับได้ก็ยังรัดทุกวัน การที่เราใช้ผ้ารัดหน้านะคะ จะช่วยทำให้ลดบวมเร็ว แล้วก็คงที่ของโครงสร้างที่แบบเราผ่าตัดเอาไว้ด้วยค่ะ เห็นได้ชัดการเข้าที่ของหน้านะคะ ก็เริ่ม 14 วันแล้ว ที่แบบมันสวยแล้วอะแต่งหน้าได้แล้ว แต่ถ้าเอาให้แบบที่สุดเลยอะก็คือ 1 เดือน พูดเลยว่าสวย ความประทับใจแรกนะคะ คุณหมอน่ารักมาก เป็นกันเองคุยได้อย่างแบบสบายใจ คุณหมอแบบเปิดโอเพนมากกับความคิดของตัวคนไข้นะ ว่าอยากได้แบบไหนเอาตามที่คนไข้สบายใจเลยดีที่สุด แต่เราอะรู้สึกว่าเราเชื่อในตัวคุณหมอ เราก็เลยให้คุณหมอเป็นคนนำทางดีกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนทีมงานทุกท่านของคุณหมอนะคะ ก็คือเป็นทีมงานที่มีคุณภาพ ใส่ใจทุกอย่าง น่ารักมาก คือหลังบ้านเนี่ยสบายใจเลยว่าแบบก่อนจะผ่าตัดหลังผ่าตัดไม่ต้องกังวลใดๆ ผลลัพธ์ที่ได้ณปัจจุบันตอนนี้เป็นระยะเวลา 2 เดือนแล้วคือสวยมาก แบบพึงพอใจเลยอะรู้สึกเลยว่าแบบปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตมันได้หมดไปแล้ว แล้วก็เรื่องรอยแผลของตัวส่องกล้องยกคิ้วนะคะ พูดเลยว่า หมดห่วงเพราะมันเล็กมากๆ คือ 1-2 เซนคือเล็กมากๆเธอ มันการันตีเลยว่าแทบจะมองไม่เห็นเลยหัตถการนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ตั้งแต่ทำมาก้อนเนี้ยคุ้มที่สุดตอนนี้นะคะ ใครที่ไม่สะดวกจ่ายเป็นเงินก้อน สามารถผ่อนชำระกับทาง HD Pay ได้เลยนะคะ 0% สูงสุด 10 เดือน ใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ